มามีค่ะก่อนเราจะไปเข้าเรื่องดราม่าเอาเรื่องแบบเบาๆก่อน
ค่ะ ไหน
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะนางงามของเรามีอะไรที่มามีแบบมองเป็นพิเศษอะไรยังไงบ้างไหมคะ
นางงามเรา ปีนี้มีความภูมิใจว่านางงามสวยทุกคนนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ประมาณ 8-90% สวยกว่าทุกปีเลยอะที่ได้มาความภูมิใจเนี่ยเต็มหน้าอกเลย
อืม
<laughs> แล้วก็
<laughs>
70 กว่าประเทศส่วนใหญ่ก็จะมาจากการ จัดประกวดบ้ด้วย แล้วก็ appoint ด้วย
อืม
แต่ว่าเขาก็คัดเลือกคนที่ค่อนข้างมีประสิทธิความสามารถมีคุณภาพมา
อืม
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะคะเพราะเรายังไม่ได้ประกวด
อืม
swimsuit
อืม
ก็รอรอบ swimsuit แล้วลองดูกันว่ามันอาจจะ คัดออกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะรู้บ้าง
อืมเหมือนปีนี้จะดูตัดสินใจยากไหมคะเพราะว่าอย่างที่มามีบอกปีนี้มันมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ไม่มีคน outstanding อะค่ะ คือบางปีเนี่ยเราจะมีคนที่ค่อนข้างมี
อืม
performance นะคะแล้วหรือเห็นแววอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อย่างปีลูเซียนาลูเซียนาเขาค่อนข้าง shine
อืม
ปีนี้มันยังไม่มีใครโดดออกมา จะมีตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่นใช่ไหมแต่ว่าจริง
อืม อ่า
ๆ แล้วก็ยังไม่เห็นว่าใคร จะมงได้
อืม
นะคะณวันนี้นะค่ะ
อืมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึง
เราดูค่ะ ขอดู swimsuit แล้วอาจจะ trim down ลงมาได้
อ่า
ค่ะ
ค่ะมามีถึงดราม่าที่เกิดขึ้น
ค่ะ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นคะเพราะเห็นว่ามันเหมือนก่อนที่จะ
อืม
ตัดสินใจ กลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยคือเหมือนมามีเองก็คือได้มีการเขาเรียกว่าเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์มาก่อนหน้านี้แล้ว
ตัวหม่ามี้เข้าไปเคลียร์ถูกต้องค่ะหม่ามี้เป็นคนที่คุยกับมาดามโซกุนเทียตรงนะคะเพราะว่าแกไม่ได้มา
อืม
จุดแรกที่เจอแกก็คือตั้งมาครั้งนี้ครั้งแรกที่เจอคือที่สนามบินเขาเอาดอกไม้มาให้
อืม
หลังจากนั้นไม่เจอเลย
อืม
จนกระทั่งมีงาน press conference
อืม
นะคะแล้วก็ได้รับทราบจาก schedule ว่า จะมีรัฐมนตรีมา
อืม
แล้วก็มาดามมาแน่นอน ทีนี้พอไปถึงงาน ตอนนั้นประมาณ4โมงเริ่มงาน
อืม
แกก็ปุ๊บมานั่งพอดีตอนประมาณ4โมง10นาที
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ทักใครเลย แล้วก็สงสัยว่าเออมันมี ในโปรแกรมอ่ะก็จะมี speech ของรัฐมนตรีก็เลยหันไปถามว่าเออ
อืม
ministry อยู่ไหน
อืม
มาไหม เขาบอกว่าอ้าวเขานึกว่ามา7โมง อ้าวมามี่บอก no เขามี speech session ก็เลยบอกพี่วัดพี่วัดก็เลยไปแจ้งบอก
อืม
cut งั้น cut ตรงนี้ตกลงเข้ามาทุ่มหนึ่งนะ
อืม
ใช่เขาว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็ผ่านไปงานก็ผ่านไป
อืม
จนงาน gala dinner 1ทุ่ม
อืม
เอาอีกแล้วหม่ามี้ก็นั่นแหละตามที่พี่วัดว่าจน1ทุ่มแล้วแกก็มานั่งข้างเรา
อืม
รัฐมนตรีอยู่มาไหมอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อ I cancel ไปแล้ว
เอ้า
นี่คือสิ่งที่เขาพูด เอ้าแล้วเขาบอกอ้าวทำไมอ่ะ
อืม
เห็นว่างานผ่านไปแล้ว เขาพูดอย่างนี้ค่ะ อันนี้ความจริงเลยนะ
อืมอืม
หลังจากนั้น ก็จะเป็น ปัญหาเรื่องเรือ
อืม
ถูกไหมคะ เราไม่สามารถติดต่อเขาได้
อืม
ตอนที่มีปัญหาตอนนั้นพี่วัดก็แก้ปัญหาจนหมด แต่ก่อนที่เราจะขึ้นเรือ ตอนที่เรารับทราบว่ามีปัญหาว่าอาจจะต้องเปลี่ยนจากเรือเป็นร้านอาหาร
อืม
พี่วัดก็ให้ message ไป drop ไว้กับเขาแล้วว่า
อืม
เรามีปัญหานะ หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรือ
อืม
สิ่งที่หม่ามี๊พูดก็คือ หวังว่าคงจะไม่มีปัญหานะ
อืมอืม
ไม่มีคำตอบจากแก แกไม่อ่าน message ใด ๆ เลย จนกระทั่ง
อืม
เราเรือเราอะไปล่องกลับมาแล้ว
อ่า
จนจะไปถึงร้านอาหาร แกก็อ่านเหมือนกับอ่านแล้วก็บอกว่า my staff say this is okay เรือเตรียมไว้แล้ว
อืม แต่ในขณะที่เรากลับไปแล้ว
แต่ว่า Mr. ณวัฒน์ wants to change to restaurant
อ่า
เอ๊ะเราก็อะอะไรอ่ะไม่เป็นไรบอกเดี๋ยว can I meet you at the restaurant
อืม
นะเขาก็มา ก็คุยกับเขาว่าปัญหาเนี่ยมันคืออย่างนี้ สิ่งที่เขาพูดคือ เขาไม่รับทราบเลยว่าเขารับทราบแต่ว่าเขาจ่ายเงิน แล้วลูกน้องคนที่ชื่ออะไรนะเทียนเทียนเทียนอะไรเนี่ย
อืม อ่าค่ะ
ลูกน้องคนนี้ โชว์ว่ามีวิดีโอ นะคะเป็น buffet line ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วแต่เราไม่ได้ไป
อืมอืม อืม
สิ่งที่เขารับทราบคือแค่นี้ มันมีบอกไม่ใช่มันมีก็เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เราต้องเปลี่ยนเรือเราประสบการณ์ที่แย่มาก
อืม
แล้วก็หม่ามี๊บอกเขาบอกว่า หม่ามี๊คิดว่าปัญหาของคุณนะ คือคุณเวลาคุณสั่งงานอ่ะ คุณสั่งแล้วคุณไม่ได้ follow through
อืม
เนื่องจากเราไม่มีใครเลยตรงนั้น เราไม่รู้ทราบจะติดต่อใคร เราไม่ทราบว่าจะหาใครมาเนี่ย อย่างเช่นเราเท็กซ์ไปหาคุณคุณก็ไม่ตอบ
อืม
แล้วก็ปัญหาใหญ่อันเนี้ยลูกน้องคุณพูดกับแชมป์ว่าอย่างนี้นะ
อืม
ไม่ใช่อย่างที่คุณบอกกับคุณ
อืม
เขาก็เลยตกใจเขาบอกว่า I don't know
อืม
ใช้คำนี้ เราก็เลย you don't know อันนี้ ถ้าอยู่เป็น boss you don't know I ไม่เข้าใจแล้ว I จะพูดยังไงดี
อืมอืม
เขาก็บอกเดี๋ยวเขากลับไป investigate แล้วเดี๋ยวขอนัดเราคุยตอนกลางคืนก็คือประมาณเที่ยงคืน
อ่า
นั่นนะคะแล้วเราก็ไปคุยที่โรงแรม แล้วก็
เกิดเหตุการณ์
เกิดเหตุการณ์ ส่วนตัวก็แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็จริงๆเขาให้นี่ Secretary of State โทรมาหาหม่ามี๊ด้วย
อืม อืม
ก่อนเครื่องจะออก จริงก็โทรหาพี่วัด แต่พี่วัดโทรศัพท์กลับไปเขาไม่ได้รับสาย จนเครื่องเราลงหม่ามี๊เป็นคนคุยกับ
อืม
Secretary of State ของ Cambodia นะคะน่าจะเป็นเลขาของรัฐมนตรีท่องเที่ยวว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาก็อยากจะให้เราเอาปลดannouncement เราลง เพราะว่าอันนี้มันอาจจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เราก็ได้อธิบายไปคุยกับท่านไปประมาณ 40 นาที
อืม
อธิบายให้ฟังว่าเราถูกคุกคาม ท่านไม่ทราบเรื่องเลย
อื
แล้วท่านก็ขอรูปไป บอกว่าจะไปดำเนินการให้ แต่ว่าอธิบายชี้แจงว่านะคะไม่เกี่ยวกับประเทศเลยทางเรา
อืม
respect คุณมาก แล้วก็ทางท่านน่ะอำนวยความสะดวกเรื่องวีซ่าซึ่งรวดเร็วมากนะคะอันนี้ต้องขอชื่นชมเพราะเขาเพิ่งเริ่มมี e-visa หลาย ๆ ประเทศเดินทางง่าย และเราก็เพิ่งจะ speech ตอนเช้า เพิ่งจะพบกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศของเขารัฐมนตรีท่องเที่ยว
อืม
เราก็พูดไปด้วยว่าเราพานางทุกคนมานางงามทุกคนมาแล้วทุกคนเนี่ยควรจะไปดูอังกอร์วัด
อืม
เวท once in a lifetime ควรจะไปเยี่ยมเพราะเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อันนี้มันถูกบันทึกอยู่ในไลฟ์
อืม
อันนี้คือเราไม่มีคือเราเป็น Public Company เราไม่สามารถโกหกได้
อืม
นะคะ สิ่งที่เราพูดคือความจริง และท่านรับไป
อืม
ค่ะ
ค่ะมีเองกลัวไหมว่ามันเหมือนแบบว่าจะไปเกี่ยวกับแบบกระทบความสัมพันธ์ในระหว่างประเทศเพราะว่าเหมือนตอนเนี้ยณขณะนี้เขาเองเขาก็ยังจะพยายามดึงในมาโยงในเรื่องนี้ตลอด
เขาดึง เขาดึงเพราะว่า คืออันเนี้ย ทางรัฐบาลเขากลัว
อืม
กระทบกระเทือนเหมือนกัน แต่ทางเราได้ชี้แจงไป เพราะว่าถ้าอ่านดูนะคะหลักฐานของเราเนี่ย เราเขียนว่า organization
อืม
ถูกไหมคะ unable to host
อืม
ไม่ใช่ Cambodian country
อ่า
ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันของเขาเขียนว่า not respect Cambodian ของฝั่งไหนมันคือ
อ่ามันเห็นชัด
มันเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็อาจได้ส่งไปสองอันแล้วอธิบายท่านฟังด้วย
อืม ก็คือได้
ท่านรับทราบท่านรับทราบท่านรับทราบค่ะรับทราบ
อ่า อืมก็คือเบื้องต้นก็ถือว่า
ของเราคือของเราเนี่ยจำเป็นจะต้อง make announcement เนื่องจากเรามี นางงาม 75 ประเทศจากทั่วโลก National Director ครอบครัวเขา
อืม
Embassy ของเขาต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
และ
อืม
เราจะต้อง statement ออกไป แต่ในสิ่งที่
อืม
statement ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะไป relate กับ ผลกระทบกับประเทศชาติอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นจริง ๆ แล้วปัญหาอันนี้เกิดจากบุคคลในองค์กรของ
อืม
ที่เราไปประสานงานด้วยของ host เท่านั้นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันมีเคลียร์กับท่าน
อืม
เลขาแล้ว ท่านรับทราบแล้วท่านก็บอกว่าขอบคุณมากแล้วก็ต้องขอโทษด้วย
อืม
แต่ว่าเขาหวังว่าจะไม่กระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เขากลัวมาก
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าเขา
มันมี อืม
ชื่นชมคนไทย แล้วก็เขาก็บอกว่ามันมีพูดด้วยเขาเชื่อเลย
อืม
ว่าสิ่งนี้มันเราต้องพูดด้วยความจริงใจอ่ะมันคือความจริงค่ะ
ค่ะ อืม มามีค่ะตอนที่มันเกิดเรื่องแบบนี้เองกังวลในเรื่องแบบว่ามันจะเกิดความรุนแรงอะไรไหมคะเพราะว่าอย่างมันก็มีคลิปที่การ์ดเขาคุมเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดนั้นกังวลค่ะ
เออ
เรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่จุดที่เรา มันไม่ใช่โต๊ะเจรจา
อืม
มันเหมือนวงเหล้าที่กำลังจะตีกัน
อ่า
เราเลยคิดว่าเราไม่คุยดีกว่า
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆมันไม่แน่ใจว่าตัวเขามีอาวุธหรือเปล่า
อืม
ถ้าแล้วอารมณ์เขามันไม่ใช่อารมณ์ที่เราจะคุยได้
อืม
มันอาจจะ trigger อะไรขึ้นมาก็ได้ แล้วอย่าลืมเราสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษนะ
อืม อ่า
มันอาจจะมีคำนู่นคำนี้ซึ่งเขาจะแบบ
อ่าไม่ได้เข้าใจ
ไม่เข้าใจทั้งหมดแล้วมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
อืม
ดังนั้นเราคิดว่าเรายุติดีกว่า
อืม
เพราะว่าเราต้องการให้คนที่ดูแล้วว่าจะเป็นคนที่ก้าวร้าวมากๆอ่ะออกจากวงการสนทนาแล้วก็ไม่ยอม
อืม
ดังนั้นเพื่อจะไม่อันนี้ได้อธิบายให้ท่านเลขาฟังด้วยนะถ้าเราไม่หยุดการเจรจา มันอาจจะมีอะไรที่เลวร้ายกว่านี้
อืม
แล้วก็มันอาจจะเสียภาพพจน์ของเขมรจริงๆ
อืม
Cambodia จริง ๆ
ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของ
ค่ะ
MGI เลยนะคะในการที่จะเลือกเจ้าภาพ
มาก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 ๆค่ะ คือเขาคงจะต้องรัดกุมกว่านี้
ค่ะ
ต้องคุยกันให้มันมากกว่านี้ แต่ว่าจริง ๆ เราก็ พี่วัดเขาเชื่อมั่นในความสามารถของที่นี่มากนะแกอยากจะให้โอกาสเขมรในการโปรโมทประเทศ เพราะว่าแกเห็น
อ่า
potential เยอะมากในประเทศเขานี่คือความจริง
อืม
แต่บังเอิญว่าเราก็ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ก็คือยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
กับการที่เขาtreat เราด้วยแบบเนี้ยที่
อ่า
คุณก็ไปมา <laughs> ใช่ไหมก็เข้าใจค่ะก็นั่นแหละ
<laughs> โอเค
เออนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะมามิ
ค่ะขอบ